พายุไซโคลนโมคาที่พัดถล่มชายฝั่งทั้งที่เมียนมาและบังคลาเทศก็ถูกจับตามองอย่างมากนะคะ แต่ขณะนี้ก็ได้อ่อนกำลังลงไปแล้ว โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตในเมียนมาหลักสิบคน ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูเหตุการณ์พายุไซโคลนนาร์กิสที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วจำนวนตัวเลขความสูญเสียที่เกิดขึ้นในเมียนมามากกว่านี้หลายเท่านะคะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งก็อาจจะสะท้อนว่าเมียนมาได้เรียนรู้ในเรื่องของการจัดการภัยพิบัติ คุณนริศราคินิมานพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อขอให้ประเมินสถานการณ์ค่ะ
ภาพถ่ายดาวเทียมแสดงแนวชายฝั่งในมุมต่างๆของรัฐยะไข่ประเทศเมียนมาก่อนพายุไซโคลนโมคาขึ้นฝั่ง และนี่คือภาพเปรียบเทียบก่อนและหลังเกิดเหตุพื้นที่แนวชายฝั่งจะเห็นว่าอาคารต่างๆได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง ข้อมูลจากสื่อของรัฐรายงานว่ารัฐยะไข่ที่แตกร้าวจากความขัดแย้งของเมียนมาเป็นผู้แบกรับความรุนแรงของพายุที่มากถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำให้เกิดคลื่นพายุซัดฝั่งเข้าทั่วเมืองชิตเวเมืองหลวงของจังหวัด บ้านเรือนกว่า แปดร้อยห้าสิบ หลัง โรงเรียน หกสิบสี่ แห่ง สถานพยาบาล สิบสี่ แห่ง และเสาสื่อสาร เจ็ด แห่งในเมียนมาถูกทำลายหรือได้รับความเสียหายจากพายุ ซึ่งเป็นหนึ่งในพายุที่ทรงพลังที่สุดที่พัดถล่มประเทศในรอบหลายปี สำนักงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติหรือ โอ ซี เอช เอ กำลังประเมินความเสียหายต่อค่ายผู้พลัดถิ่นที่อยู่ใกล้ชายฝั่ง และส่วนใหญ่สร้างขึ้นจากไม้ไผ่ ความรุนแรงของโมคาเทียบเท่ากับพายุไซโคลนนาร์กิส แต่ความเสียหายในครั้งนี้น้อยกว่าหลายเท่าตัว โดยผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเมียนมามีบทเรียนจากนาร์กิส โดยเฉพาะเรื่องการเตือนภัย
ด้วยประสบการณ์เนาะเราเคยอย่างย่างกุ้งเนี่ยย่างกุ้งที่เราเคยเห็นที่เขาหลายหลายพื้นที่ที่เขาจมหายไปกับทะเลเนี่ยหลายพื้นที่เขาก็เลยได้ประสบการณ์ได้บทเรียนเนาะทีนี้ก็อาจจะมีการเตรียมรับที่ดีนะเพราะว่าหลังก่อนที่พายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเนี่ยเขาก็มีการอพยพผู้คนค่อนข้างดีกว่าไอ้เจ้าพายุนาร์กิสเพราะยานาร์กิสมันยังเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับแต่ว่าไอ้ตัวโมคาเนี่ยปรากฏว่า หลายๆค่ายหรือหลายๆแบบจำลองเขาให้ตรงกันนะว่าเนี่ยแหละขึ้นอยู่ในแนวรอยต่อระหว่าง ประเทศเมียนมากับบังคลาเทศเนี่ยคือซึ่งคือคือตรงกันแล้วเวลาก็ไม่ไม่ผิดไม่ผิดมากนักครับปกติเขาเขาให้อยู่ประมาณบ่ายบ่ายช่วงบ่ายโมงแต่ว่าพอขึ้นจริงๆที่ที่ขึ้นฝั่งคือถึงฝั่งเนี่ยก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ
ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือ สิบห้า ปีก่อน บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิระวดี พายุหมุนไซโคลนนาร์กิส ซึ่งมีความเร็วลมมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่อยๆเคลื่อนตัวจากมหาสมุทรอินเดียขึ้นสู่ชายฝั่งอิระวดีไปทางทิศตะวันออก ผ่านย่างกุ้ง พะโค และรัฐมอญ ความรุนแรงของลมหมุนได้พัดพาบ้านเรือนประชาชนที่ส่วนใหญ่สร้างขึ้นจากไม้และมุงหลังคาสังกะสีปลิวจากตัวบ้าน แรงลมยังทำให้กระแสน้ำยกตัวสูง หรือที่เรียกว่า Storm Surge สามถึงห้า เมตร พัดพาชีวิตผู้คนนับหมื่นจมหายไปกับสายน้ำ ฝนที่ตกต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน ในช่วงแรกเมียนมาไม่ขอรับการช่วยเหลือจากนานาชาติ แต่เมื่อพบว่ามีผู้เสียชีวิตมากขึ้น รัฐบาลเมียนมาในขณะนั้นยอมให้นานาชาติเข้าช่วยเหลือหลังเกิดเหตุเกือบสองสัปดาห์ จากความสูญเสียในครั้งนั้น นอกจากทำให้เมียนมาเปิดประเทศรับการช่วยเหลือด้านภัยพิบัติแล้ว ยังทำให้คณะกรรมการอาเซียนด้านการจัดการภัยพิบัติหรือเอซีดี
သုံး မြို့ သီလဝါ ဆိပ်ကမ်း မှာ
เอ็ม มีบทบาทมากขึ้น
ရ ရှိလာတဲ့ ထောက်ပံ့ရေးပစ္စည်း များအား မြို့နယ် အလောက် တပ်မတော် နေနဲ့ပထမ အကြိမ်
และยังสร้างกลไกการจัดการภัยพิบัติขึ้น โดยเมื่อเกิดเหตุที่ประเทศใด
၎င်းများက လှူဒါန်းတဲ့ စံ ငါးရာနဲ့ လေးရာ နှစ်ဆယ့်ငါး အိတ်နဲ့ ကူညီ ကယ်ဆယ် ရေးအထုပ်များကို
คณะทำงานจะประเมินส่งตัวแทนจากประเทศที่มีศักยภาพ และวัฒนธรรมใกล้เคียงกัน
နေပြည်တော်နေ ရွှေစံ အထုပ်ကြီး သုံးရာ နှစ်ဆယ့်ငါး
ลงพื้นที่ให้เร็วที่สุดในปฏิบัติการช่วยเหลือ
နေထိုင် လျက်ရှိ ပါတယ်။ ဘာ ဒေသခံ ပြည်သူများအတွက်တက်မပါတယ် ရှင်။
นอกจากนี้ยังต้องประเมินแผนระยะสั้นและระยะยาว
တင်မနဲ့ စံအိတ် ငါးရာနဲ့
รวบรวมเป็นข้อมูลหรือแฟกต์ชีต
ရိက္ခာ ကြောင်များ ကို၎ င်း။
รายงานต่อศูนย์ประสานงานอาเซียน เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการจัดการภัยพิบัติ หรือ อาฮา เซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นกลไกหนึ่งที่ออกแบบขึ้น เพื่อให้ความช่วยเหลือประเทศสมาชิกอาเซียน ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติ นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน